สวัสดีค่ะ นี่ไหว้สวย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้นะคะเค้กก็มาทำคลิป Situationship นะคะ อี พี ที่สองแล้วนะคะ เป็นเกี่ยวกับว่าไพ่อยากเล่าเรื่องของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งใครสักคนหนึ่งที่ว่าเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องราวนะคะ จากไพ่กันนะคะ ซึ่งวันนี้เค้กก็จะใช้ไพ่ตัวนี้นะคะ Waite Tarot นะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะเค้กก็จะสับไพ่แล้วก็ตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิมเหมือนคลิปแรกเลยนะคะ นี่ถ้าใครอยากรู้ว่านี่ด้านหลังไพ่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอ่าคล้ายๆ Rider Waite ธรรมดาแหละเนี่ยแบบนี้นะคะอ่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องแบบไหนเรื่องของใครนะ อี พี ที่แล้วคือแบบดีมากเป็นความรักที่แบบสดใสปาจิงโกะขอสับอีกนิดนึงโอเคครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะอ่านครึ่งหนึ่งนะคะ ไปกันเลยนะคะตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ จากที่เคยนิ่งๆเงียบๆไปเนี่ย ไม่มีการสื่อสารเก็บความรู้สึกปิดปากเงียบเนี่ย ตอนนี้เขาเริ่มที่จะอยากพูดคุยอยากสื่อสารกับคุณแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยคุณเองอ่ะก็รอมากๆ รอมากๆว่าตัวเขาอ่ะจะมาง้อเมื่อไหร่นะคะ รอการสื่อสารรอการติดต่อจากเขาอยู่เสมอๆ ยังไม่ได้คิดเปลี่ยนใจไปชอบใครนั่นเองนะคะ คราวนี้ตัวเขาเนี่ยจากที่เคยถอยไปนิ่งเงียบไปอ่ะ แล้วแบบจริงๆเขาอ่ะคิดจะถอดใจแล้วนะว่าเฮ้ยจริงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจริงๆมันอาจจะแบบไปต่อไม่ได้แล้วก็ได้ เขาอาจจะไม่ใช่คนของคุณที่คุณตามหา หรือคุณอาจจะไม่ใช่คนที่เขารอคอยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนความคิดแล้วนะ เออเขาเปลี่ยนความคิดแล้วเขาอยากจะกลับมาแบบทำอะไรดีๆให้คุณกลับมายื่นเหรียญให้มาขอโอกาสมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวเนี้ยตัวคุณเองอะอะไรก็ตามที่เขาเคยทำผิดพลาดในอดีต จนทำให้ต้องห่างต้องไม่ได้คุยกันนะคะ เค้กมองว่าอันเนี้ยเป็น situation ที่แบบคุณสองคนไม่ได้พูดคุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งในที่นี้อาจจะหลายเดือน หรือเป็นปี หรืออาจจะแค่อ่า สี่ห้าชั่วโมงที่แล้วที่ทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตัวคุณเองอะเขาเรียกนะให้อภัยเขานะในสิ่งในสิ่งที่เขาเคยทำคุณพร้อมที่จะลืม คุณพร้อมที่จะเริ่มใหม่ อะไรที่เขาทำผิดคุณก็พร้อมจะให้โอกาสอะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ตัวเขาเนี่ยก็มองว่า คือตอนนี้เขาอยากจะมาพูดความรู้สึกอยากจะมาขอโทษอยากจะมาขอโอกาสเริ่มใหม่ค่ะ แต่เขาก็แอบคิดเหมือนกันว่า ไปคุยตอนนี้มันจะดีไหม ตัวคุณจะลืมลืมเรื่องในอดีตหรือยัง ตัวคุณจะยอมปลดบล็อกแล้วให้โอกาสเขาได้พูดคุยอะไรกับคุณไหม ถ้าเกิดว่าเขาแบบ อยากคุยเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวเนี้ย ตัวคุณน่ะคือพร้อมมากพร้อมที่จะแบบว่า เออก็ก็เข้ามาคุยสิก็รออยู่รอรอที่จะคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบต่อให้แบบห่างหายกันไปใจก็ยังคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยเหมือนเวลามันช่วยให้ตัวคุณเองอะรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะ เข้าใจเขามากขึ้นว่าทำไมตอนนั้นเขาทำแบบนั้น เข้าใจเขามากขึ้นว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงเลือกที่จะพูดคุยกับคนอื่น เข้าใจเขามากขึ้นว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะถอยไป เข้าใจเขามากขึ้นว่าแบบ ทำไมเขาถึง เขาถึงทำแบบนั้นในวันนั้นนะคะ คือวันนี้คุณเข้าใจแล้ว และรอการติดต่อมาของเขา ซึ่งตัวเขาอะค่ะ ตัดสินใจได้แล้วนะ แต่ก็ยังแอบมีแบบยึกยักยึกยักบ้างว่าจะมาขอคืนดีไหม ดีไหมอะไรเงี้ย คือจะติดต่อมาดีไหม เพราะกลัวคุณไม่คุยด้วย เออ กลัวคุณไม่เปิดโอกาสให้เขา คือเขาอะยังคิดว่าตอนเนี้ย มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่จะแบบเข้ามาคุยกับคุณ แต่ก็ยังมีอย่างที่เค้กบอกค่ะ ยังมีแอบคิดว่าแอบแอบยึกยักอะแอบไม่แน่ใจว่าถ้าเข้ามาคุยอะคุณจะแบบลืมเรื่องราวเก่าๆได้แล้วหรือยัง คุณจะแบบยังเจ็บปวดร้องไห้อยู่ไหม แล้วถ้าเขาเข้ามาคุยอะคุณจะยังดราม่าใส่เขาไหมแบบ ดาดราม่าใส่แล้วไม่มีสติพูดคุยกันนะคะ เออ มันจะทำให้คุยไม่รู้เรื่อง ซึ่งเขาก็ไม่อยาก ไม่อยากเข้ามาทำให้คุณต้องแบบนึกถึงเรื่องอดีตแล้วเจ็บปวด เขาอยาก เขาอยากให้คุณแบบลืมไปแล้วเพื่อกลับมาคุยกันใหม่ มันจะได้คุยกันได้เข้าใจมากขึ้นด้วยเหตุและผลอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตัวคุณเองอะลืมได้แล้วนะ เออ คุณพร้อมมากที่จะให้โอกาสเขาอะค่ะ เออ ซึ่งตัวเขาเองก็อยากกลับมาแบบขอโอกาสคุณเหมือนกัน แต่คราวเนี้ย แทนที่ตัวเขาอะจะ จะเขาเรียกอะไรนะ พอคิดทุกอย่างออกแล้วเนาะ วางผงวางแผนฝึกซ้อมหน้ากระจกพูดแล้วว่า เออ ถ้าเจอหน้าจะพูดอย่างนี้ ถ้าโทรไปหาจะพูดอย่างนี้ ถ้าแบบส่งข้อความไป เออ จะพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คราวเนี้ยมัน มันกลายเป็นว่า คือ คือตัวเขาอะลังเลเว้ย แล้วคิดว่าตอนเนี้ยมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาหรือเปล่า คือคิดเยอะคิดมากค่ะ เขาก็เลยแบบ อยาก อยากรออะ อยากรอให้แน่ ให้ ให้แน่ใจในตัวเองมากกว่านี้ก่อนว่า ไม่ใช่แน่ใจในตัวเองสิ เขาแน่ใจแล้ว แต่เขายังไม่มีความมั่นใจ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า แบบกลัวเข้ามาง้อแล้วแบบ เสียหน้า กลัวเข้ามาง้อแล้วแบบคุณไม่ยอมรับรักเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตัวคุณเองอะให้อภัยเขานะ แล้วรอให้เขามาง้อ ถามว่าตัวคุณน่ะ จะแบบไปมีคนอื่นไหม จะไปมองหาคนอื่นไหม ก็ไม่นะคะ ก็คือรอเขา แล้วแต่ แต่ถามว่าคุณจะไปคุยกับเขาก่อน ง้อเขากลับมาก่อนไหม คุณก็ไม่นะ คุณก็แบบ ฉันก็อยากได้คืนแหละ แต่ฉันก็มีศักดิ์ศรี ฉันก็หยิ่งของฉันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมาง้อสิ เนี่ยพร้อมคืนดีมากเลยอะไรประมาณนี้ ตัวคุณก็จะประมาณนั้นน่ะ เนี่ย คือเค้กมองว่า เร็วๆนี้ค่ะ ไม่ใช่เร็วๆนี้สิ อ่ะ เร็วๆนี้แหละ คือ คือหลัง คือเขาแน่ใจแล้วแหละ คือเขาแค่ต้องการความมั่นใจ คิดมองว่าเขาอาจจะไปส่องไปสืบก่อนว่าตัวคุณน่ะมีใครใหม่แล้วหรือยัง มีแฟนใหม่หรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ พอเขาแน่ใจ แน่ มั่นใจ เออ แน่ใจ มั่นใจปุ๊บ ก็คือจะอย่างนี้เลย สอยมงกุฎมาจ้า มงกุฎนั้นสวยต้องเป็นของผมครับ เขาก็จะไปสอยมาเลย อืม แล้วเขาก็จะกลับมาพูดคุยเพื่อขอคืนดี แต่การกลับมาของเขาจะไม่ใช่ในลักษณะเดิมที่เขาเคยเป็นคนในอดีตที่คุณเคยรู้จักอะค่ะ คนที่คุณเคยทะเลาะไปนั่นนี่ การกลับมาพูดคุยกันครั้งเนี้ย เขาจะคุยด้วยเหตุและผลมากขึ้น เขาจะคุยด้วย เขาจะตรงประเด็นนะคะ เนื้อเนื้อไม่น้ำ เขาจะ เขาจะคุยตรงๆเลยว่า เออ เขาอยากไปต่อนะ เขายังรักอยู่นะ เขา ตอนนั้นที่เขาทำผิดอะ เป็นเพราะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ให้อภัยเขาได้ไหม เขาอยากไปต่อนะ อืม เขา เขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ คือชัดเจนเคลียร์ๆ เออ ในขณะที่คุณก็คือรู้สึกว่า เออ มารอบนี้เรารู้สึก แปลกไป คุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่า ทำไมรอบเนี้ยได้มาคุยกับ กับคนที่คุณรอเนี่ยค่ะ พอเขากลับมา มาคุยปุ๊บ คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเปลี่ยนไป ซึ่งเป็นความรู้สึกแปลกใจ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอะเปลี่ยนไป แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาโตขึ้น เขาไม่ใช่คนที่แบบ อาจจะไม่ใช่คนที่หุนหันพันแล่น พูดจาอะไรไม่คิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น พูดจาแล้วมันดูแบบ น่าฟัง มีเหตุผลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีเรื่องของ อารมณ์เข้ามาเกี่ยวในตอนที่เขาเข้ามาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ซึ่งตัวเขาอะไม่อยากให้คุณเป็นคนโสดนะคะ ไม่อยากให้คุณเป็นคนโสด แน่นอนเขาอยากขอความสัมพันธ์ไงให้เป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้ถูกไหม แล้วคราวเนี้ยตัวคุณน่ะก็คือพร้อมที่จะแบบว่าลืมเรื่องเก่าๆ แล้วก็ไปข้างหน้ากับเขาอีกครั้งหนึ่ง เธอให้โอกาสกันนะคะ คราวนี้ตัวเขาเนี่ยจะเข้ามาแบบว่า ถ้าเมื่อก่อนเขาเคยเป็นเด็ก ถ้าสมมติคุณไม่ได้คุยกันนานมากนะคะ เมื่อก่อนเขาเคยแบบคุณเลิกกันไปนานมากแล้ว หรือไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว แล้วพอเขากลับมาคุยเนี่ย เขาจะมาใน ในมาด ในมูดที่เป็นคนที่แบบชัดเจนพูดตรง แล้วก็คุณไม่ต้องแบบ ถ้าคุณสงสัยอะไรอะ คุณถามเขาได้เลย เขาจะตอบ ตอบตรงๆ ไม่โกหก ไม่น้ำค่ะ เนื้อล้วนๆ แบบนั้นเลย แล้วถ้าเมื่อก่อนเด็กๆอะค่ะ สมัยไม่ใช่เด็กๆสิ เอ่อ เมื่อก่อนที่คุณเคยคุยกันอะ อาจจะเป็น energy เนี้ย เป็นแค่เด็ก เอ่อ แต่ปัจจุบันน่ะ เป็นคิงนะคะ เอ่อ เป็นคิงนะคะ เนี่ย จุดประสงค์เขาถ้าถามว่าเขาจะกลับมาคืนดีทำไมล่ะ หายไปแล้วจะยังจะกลับมาอีกทำไม เลิกคุยกันไปแล้วจะยังจะกลับมาอีกทำไม ทั้งที่คุณก็รอเขานะ เออ เนี่ยค่ะ จุดประสงค์เขา อยากแต่งงาน อยากสร้างอนาคตไปด้วยกัน อยากจับมือไปกัน จนถึงแบบมีบ้านด้วยกัน คืออยากอยู่ด้วยกัน ก็คืออยากอยู่กับคุณ เลือกคุณ อยาก เนี่ยคนนี้แหละที่จะเลือกเป็นคู่ชีวิต อืม คราวนี้ตัวคุณเนี่ยจากที่เคยแบบ ถ้าสมมุติในอดีตเขาเคยตามง้อคุณมาหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ แล้วคุณอยู่ใน energy แบบไม่เอาไม่เลือกลืมเรื่องเก่าไม่ได้ไม่เอาไม่เอาเออปัจจุบันคือคุณแบบ เอาก็ได้กลับมาเหอะ <chuckles> เอาก็ได้กลับมาเหอะกลับมาคุยกันกลับมาแบบ ปรับความเข้าใจแล้วไปต่อด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้พอตัวเขาเนี่ยเป็น energy ที่แบบเข้ามาพูดคุยกับคุณปุ๊บ คือเหมือนเข้ากลับเข้ามาแล้วเหมือนพร้อมที่จะแบบ เนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณและสิ่งที่ตัวคุณเป็นก็คือแบบ เป็นคนที่ The Empress คือแม่ทุกสถาบันนะคะแม่ทุกสถาบันก็คือพร้อมมากที่จะแต่งงานเป็น คือเค้กไม่อยากไม่อยากบอกว่าเป็นแม่แม่ศรีเรือนหรือว่าพร้อมที่จะมีลูกหรือนั่นหรือนี่อะไรเงี้ยแต่เค้กมองว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะตัวคุณเองอะเป็นคนที่พร้อมและสมบูรณ์แบบมากในสายตาเขาคนนั้นที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยค่ะที่กำลังจะเข้ามาแบบขอโทษให้กลับไปคืนดีกันกลับมาคุยกันใหม่มาเริ่มต้นใหม่คนเก่าๆที่กลับมาเนี่ยค่ะ เขามองว่าตัวคุณอะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆในสายตาของเขาสมมุติว่าผู้ชายคนนี้เขาชอบเขาชอบผู้หญิงที่ ทำงานเก่งนอกบ้านไม่จำเป็นต้องเก่งงานในบ้านก็ได้แต่แบบเป็น working woman แต่งตัวดี smart เป็นคนที่แบบพูดจาดีฉะฉานชอบอะไรประมาณเนี้ยอืมเนี่ยก็หมายถึง The Empress ได้เหมือนกัน The Empress คือ คือผู้หญิงที่คนอีกคนหนึ่งอะคู่ของคุณนะคะเขารักเขาชอบ ให้เกียรติด้วยแล้วก็อยากให้มาเป็นแม่ของลูกเออแบบนั้นเลย ซึ่งมันมันแปลได้หลายความหมายก็คือผู้หญิงที่ดีในสายตาของเขานั่นแหละเขาคนนั้นของคุณนะคะอืม คราวนี้ถามว่าปัญหาเรื่องเดิมๆอะค่ะมันจะกลับมามีมีอ่ามีบทบาทหรือว่าสร้างอะไรทำไมในความสัมพันธ์ปัจจุบันไหมปัญหาเก่าๆที่ถ้าสมมติว่าเคยคุยหรือว่าเคยคบกันมาในสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วหรือว่าเมื่อวาน สองสามวันก่อนหรือสองอาทิตย์ก่อนปัจจุบันปัญหาเหล่านั้นจะหายไปนะคะจะไม่จะไม่กลับมาสร้างสร้างอะไรทำไมในในความสัมพันธ์ที่กำลังจะเริ่มต้นนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่มีนะคะซึ่งตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับความรักนะคะจากเขามากๆเลยทีเดียวและตัวคุณก็จะรู้สึกแบบปลื้มปิ่มปลื้มปิติเออแล้วก็จะอยากรักเขาให้ความรักกับเขาแบบที่เขาให้กับคุณมานั่นเองเหมือนกันนะคะคนคนนี้นะคะ คุณผู้ชายเนี่ย คุณผู้ชายเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีน้ำใจสายเปย์นะคะถ้าสมมติไปกินข้าวดูหนังอะเขาก็จะไม่รีรอเลยที่จะควัก ควักเงินออกมาแล้วก็จ่ายก่อนแบบเฮ้ยเธอไม่ต้องเดี๋ยวเราจ่ายให้อย่างเงี้ยคือเป็นคนที่ค่อนข้าง ค่อนข้างมีน้ำใจกับคนมากๆอะค่ะชอบช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งไม่ได้มีน้ำใจแค่กับคุณนะกับเพื่อนของคุณกับญาติกับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยัง เขาก็มีน้ำใจด้วยอะค่ะอารมณ์แบบว่าถ้าเขารักคุณเขาก็รัก คนอื่นๆที่เป็นที่เป็นเกี่ยวข้องกับคุณด้วยรักเพื่อนคุณด้วยรักพ่อแม่คุณด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของเอ่อมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีแน่นอนทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะ คราวเนี้ย ตัวเขาเนี่ยรอคอยมากว่าแบบว่าถ้ามาขอคืนดีคุณแล้วอ่ะ คุณจะตอบตกลงไหมที่จะไปต่อกับเขา เพราะว่าในอดีตอะค่ะเหมือนหลาย ๆ ครั้งเขาเคยกลับมาง้อขอคืนดีแล้ว แต่ตัวคุณบอกไม่ไม่ไม่ no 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 ไม่เอาอีกแล้วอืม ซึ่งตัวเขาก็แบบรอรอคอยโอกาสมาก จนวันที่โอกาสมันมาถึงอะเขาก็ไม่เขาก็แบบไม่รอช้าที่จะเข้ามาคิดออกปะคือเขารออยู่อยู่อยู่นานแล้ว แล้วพอมันมีโอกาสประจวบเหมาะปุ๊บเขาก็แบบ เดินเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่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 อยากให้แบบว่าคุณจะต้อง เขาไม่อยากเห็นคุณเป็นโสดอะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตัวเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะเป็นคน หลังจากที่เขาไม่ได้คบกับคุณไปเขาน่าจะตั้งใจทำงานทำมาหากินทำมาหาเงินเก็บเงินมากๆแล้วคราวนี้ก็แบบ พอเขาคิดและวางแผนคิดถึงเรื่องในอนาคตกับคุณน่ะค่ะ พอวันหนึ่งเขากลับมาขอคืนดีกับคุณแล้วอะเขาจะไม่ใช่คนที่ที่แค่แบบมีความรักมามอบให้อะแต่เขาจะมีความมั่นคงความจริงใจจริงจังของเขาเขาจะมามอบให้คุณหมดเลยเรื่องอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตอะเขาถึงอยากให้คุณลืมไปอะค่ะ เนี่ยเรื่องเรื่องที่มันเจ็บปวดอะค่ะเขาอยากให้คุณลืมไป เออลืมมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับเขาเป็นคนที่เขารักอยู่เป็นอยู่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป้าหมายในชีวิตให้เขาคุณคือคุณเหมือนเป้าหมายในชีวิตของเขาอะค่ะคือเหมือนเขาตั้งใจทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องตำแหน่งเรื่องเงินอะเขาตั้งใจทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มีโอกาสกลับมาหาคุณแล้วเป็นคนที่แบบ คุณอยากกลับไปคบกับเขาอะค่ะเออกลับมาง้อแล้วคุณรู้สึกว่า คนคนนี้ทำทำตัวเองให้ดีขึ้นทุกอย่างเพื่อคุณอะเพื่อให้คุณแบบ ไปเป็นแฟนเขาแล้วผู้หญิงทั้งโลกอิจฉา เอออิจฉาที่คุณได้เป็นแฟนเขา อะไรประมาณเนี้ยคือเขาอยากทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกอืม คนคนนี้นะคะ คือไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลยนะ เออ เปย์ไม่อั้นเลยอะ เปย์ไม่อั้น แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่ง รู้จักวิธีใช้เงิน และเขาไม่ได้ดูแลและรักแค่คุณนะคะ เขาดูแล เขาดูแลทุกๆ ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวคุณ ถ้าสมมติวันหนึ่งชวนกันไปกินข้าว เขาอาจจะไม่ได้ชวนแค่คุณ เขาอาจจะบอกให้ชวน ชวนป๊ากับม้ามาด้วยไหม ชวนพ่อกับแม่มาด้วยไหม ชวน daddy mommy มาด้วยไหม อะไรอย่างเงี้ย คือเขาค่อนข้างที่จะรักและดูแลอย่างทั่วถึง ใน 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 เขาเรียกอะไรนะ บุคคลที่อยู่ในรอบๆตัวคนที่เขารัก อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยคือคุณจะ ถ้าสมมติคุณมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ เขาจะช่วยเหลือคุณ คือถ้าคุณไม่ยอมรับ เงินแบบที่เป็นเงินจริงๆอ่ะ ผู้หญิงบางคนจะไม่ ไม่ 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 ไม่รับเงินจากผู้ชายนะคะ อืม เขาก็จะมีวิธีการคิดหรือมีวิธีการมานำเสนอว่าทำยังไงคุณถึงจะหาตังค์ได้ อาจจะไปหาของมาขายไหม ลงของขายออนไลน์ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งเขาจะค่อนข้างเขาเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่แล้วมีวิธีคิดที่แบบ เฉียบอะแล้วเหมือนเหมือนเป็นคนที่ดูคุณออกทุกๆอย่างเลย เขาถึงได้ได้ได้เลือกรักคุณนะคะเออเป็นเป็นคนที่เขาแบบ เลือกมาดีแล้วคิดมาดีแล้วว่าคนนี้แหละเป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยในอนาคตแล้วก็อยากอยู่ไปด้วยจนแก่อะไรประมาณเนี้ยอืม ซึ่งตัวเขาเนี่ยค่ะ หลังจากที่ถ้าได้ถ้าได้กลับมาคบกันน่ะเขาอาจจะคุยเลยว่าเมื่อไหร่ตอนไหนที่ที่ที่จะแต่งงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งตัวคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่ยังไม่พร้อมและตอบเขาไปว่าเอออย่าอย่าพึ่งได้ไหมคือดูกันไปก่อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยก็ก็พร้อมที่จะที่จะเขาเรียกอะไรนะ เดินไปกับคุณแบบเนี้ยแต่เขาแต่เขาค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วแล้วคือต้องการ เป็นคนที่ต้องการ ต้องการ commitment น่ะค่ะคืออย่างน้อยคือถ้าไม่ตอบตกลงแต่งงานกับเขาหรือไม่หมั้นกับเขาอะไรเอ๊ยถ้าไม่แต่งงานน่ะอาจจะต้องหมั้นก่อนอะไรประมาณเนี้ยคือเขาอยากจับจองเป็นเจ้าของมาก คือเขาไม่อยากไม่อยากให้มันเป็นแค่เรื่องของความรู้สึก แต่อยากให้มันแบบมีอะไรชัดเจนอะมีแหวนบนนิ้วเธออะเออ put the put the ring on my finger คือคือแบบอย่างนั้นน่ะเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อยากให้มีหลักฐานชัดเจนว่าเธอเป็นของฉันเออคุณเป็นของผมอะไรเงี้ยคือแบบ เนี่ยค่ะประมาณนี้โอเคไพ่หมดแล้วก็จะก็จะเป็นเรื่องราวของใครก็ไม่รู้แต่เค้กค่อนข้าง มั่นใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนเก่าๆที่เคยเจอเคยคบหากันมาแล้วแล้วก็ อาจจะถึงช่วงเวลาเนาะที่ที่ได้แบบ reconciliation ก็คือได้กลับมา พบเจอพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาก็อยากจะขอโอกาสคุณอะนะคะถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของคุณก็ลองให้โอกาสเขาได้นะคะเพราะบางคนที่เคยผิดทำผิดพลาดมาเขาอาจจะอยาก ได้โอกาส เพื่อที่จะ ทำดีและกลับมาเป็นคนที่ดี คนที่รักคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ อืมแล้วคือที่เคยเห็นตามไพ่อะค่ะถ้าสมมุติว่าเขาเคยทำให้คุณเสียใจอะสิ่งที่เขาอยากพูดอยากกระทำมากที่สุดคือขอโทษ ชัดมากๆในหลายๆใบอะคือขอโทษ กับสิ่งที่เขาเคยทำให้ให้ร้องไห้ให้เสียใจประมาณนี้ค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <chuckles>